สำหรับทองที่ 5 ของไทยนะคะ มาแล้วคุณผู้ฟัง โดยสายสุนีย์ จ๊ะนะค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าโอ้โห
อืม
สร้างความสุขให้กับ่
ใช
กองเชียร์ชาวไทยไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เขาได้ไป1เหรียญแล้วไง
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่เป็นเหรียญที่2ของเธอแล้วนะ มาดูกันค่ะสำหรับสายสุนีย์ จ๊ะนะนะคะ หรือว่าเนี่ยแหละที่เขาเรียกกันว่าพี่แววใช่ไหมนะคะ
อืม
วันนี้ไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนี้ 4 กันยายนที่ผ่านมาในรอบชิงชนะเลิศนะคะสำหรับการแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบพาราลิมปิก 2024 ปารีสเกมที่ประเทศฝรั่งเศสสำหรับในครั้งนี้ก็คือการแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบรอบชิงชนะเลิศประเภทฟอยล์หญิงค่ะคลาส B ราชินีฟันดาบแชมป์โลกแววสายสุนีย์ จ๊ะนะนะคะ ก็พบกับคู่ปรับคนเดิมจากแดนมังกรก็คือเสี่ยวหลงจากประเทศจีน แล้วก็เสี่ยวหลงเนี่ยเขาแพ้ไปในรอบชิงเหรียญทองดาบเซเบอร์คลาส B เมื่อวันอังคารก็คือแพ้ให้กับสายสุนีนี่แหละสายสุนีก็ได้เหรียญทองแรกมานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาพบกันอีกหนึ่งประเภทก็คือประเภทฟอยล์หญิง และช่วงต้นเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหการแข่งขันนะสูสีเลยค่ะ
อืม
สูสีมากเลยแต่ว่าพี่แววนะคะสายสุนีย์ จ๊ะนะเนี่ยมือวางอันดับ4ก็โอ้โหทำผลงานอย่างต่อเนื่องเลยสูสีมาเลยนะคะ
ค่ะ
ช่วงท้ายก็เลยเก็บคะแนนได้เยอะเลยแล้วก็ทำแต้มทิ้งห่างมา 7-2 แล้วพอช่วงหลังถึงบอกว่าโอ้สถานการณ์ก็เริ่มพลิกนะพี่นะ
อื ม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเสี่ยวหลงเนี่ยเขาก็ทำผลงานได้ดีขึ้นตี
อืม
คู่กันมานะคะ
ค่ะ
แล้วเก็บคะแนนไล่กันอย่างสูสีเลยนะ แล้วมาช่วง5คะแนนสุดท้าย
อืม
สายสุนีก็เร่งเครื่องนะ ก็เลยชนะไปด้วยคะแนน 15-11 คว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญทองที่ 2 ด้วยในการแข่งขันปารีสเกมในครั้งนี้นะคะของ
ค่ะ
สายสุนีย์ จ๊ะนะต้องบอกเลยว่าสำหรับการแข่งขันที่ชนะมาในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยนะเป็นเหรียญทอง่ที่
ใช
5 นะคะในพาราลิมปิกปารีส 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหรียญทองที่ 4 และเหรียญรางวัลที่ 8 ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมฤดูร้อนนะของสายสุนีตั้งแต่ปี
ปี2004
2004 นะคะ
อ่า
ปี 2004 มาจนถึงปี 2024
20ปีนะคะอืม
นะคะ 20 ปีแห่งการฝ่าฟันอดทนเพียรพยายามนะ เราได้เห็นตอนที่สายสุนีเขาแบบพอชนะเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม อ่า
แล้วก็มีการโผกอดกันกับโค้ชอ่ะโอ้โห
โอ้ย
เห็นภาพแล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเราก็ซาบซึ้งไปด้วยเลยตลอดการต่อสู้ที่ผ่านมา
คือ มันเห็นภาพแค่แบบ moment ตรงนั้นใช่ไหมแต่ว่าเราเห็นภาพลึกลงไปกว่านั้นคือเฮ้ยกว่าเขาจะมาตรงนี้ได้
ใช่
เขาลำบากเขาต้องแบบมีวินัยมีความอดทน
ถูกต้อง
คือทุกอย่างอ่ะมันต้องแบบเต็มที่อ่ะ
ใจต้องแข็งแกร่งขนาดไหนนะคะ
ใช่ แล้วดูสิ
เนี่ยแหละสุดยอดเลยคุณผู้ฟังความสุขที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นช่วงปลายทางที่เราเห็นไงแต่ระหว่างระยะทางที่เขาเดินทางกันมาเนี่ยนะต้องฝ่าฟันมาไม่น้อยเลยเพราะฉะนั้น
สุดท้ายนะอืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ยอมใจให้สายสุนีย์ จ๊ะนะนะคะชื่นชมมากๆคว้าเหรียญทองที่2วีลแชร์ฟันดาบให้กับทัพนักกีฬาพาราลิมปิกนะคะ
ค่ะ